สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ iWorcan นะฮะวันนี้นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ปุ่มต่างๆภายใน เซิร์ฟ FAMILIE TRAINING นะครับว่าเราต้องใช้คำสั่งอะไรบ้างแล้วก็ปุ่มไหนเราจำเป็นต้องใช้และใช้เป็นประจำนะครับ ปุ่มแรกนะครับ ในเรื่องของ F หนึ่ง นะครับจะเป็นแหล่งรวมเมนูทุกอย่าง อยู่ในตรงนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปิดการแจ้งเตือนนะฮะหรือแม้แต่อื่นคุณผู้ชมสามารถมา ตั้งค่าไว้ที่ F หนึ่ง ได้เลยนะครับ F แปด เนี่ยส่วนใหญ่นั้นจะเป็นพวกคำสั่งอื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น ที พี Shop Skin Chat นะครับ ก็สามารถใช้ที่ F แปด ได้เลยหรือแม้แต่เป็นคำว่า สั่งตัวเองตายนะครับ D I E นะครับฆ่าตัวเองตายนะครับหรือคำสั่ง F หก นะครับก็เป็นการฆ่าตัวเองตายเหมือนกันนะครับเป็นคีย์ลัดนั่นเอง F หก นะครับ F สาม นะฮะ ก็เป็นพวกอีโมต่างๆนะครับท่าเต้นต่างๆนะฮะ ก็ที่กด F สาม ได้เลยนะครับเป็นเมนูที่เราคุ้นเคยและคุ้นชินกันมานานนะครับ F เก้า นะครับเป็นการเช็คเลข Steam ของเรานั่นเองนะครับแต่ว่าเราต้องกดค้างเอาไว้นะฮะ แล้วเลข Steam ของเราก็จะปรากฏขึ้นแบบนี้แหละครับผมการเปิดกระเป๋านะครับก็กดตัว T นะฮะเพื่อเปิดกระเป๋านะฮะ กดตัว R นะครับเป็นการ reload นะ R นี่ไว้สำหรับ reload ในการยิงปืนนั่นเองนะครับเวลาที่เรา ใช้ ยิงกระสุนนะฮะเราก็ใช้กดตัว R นะครับเพื่อ reload นั่นเองนะครับ N นะครับ เป็นการ กดค้างเนี่ยก็จะเป็นการพูดคุยนะฮะ N อันนี้คือเราคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับตัว Z นะครับเป็นการขยายวงไมค์นั่นเองนะจะเป็นกระซิบนะปกติแล้วก็ตะโกนนะครับสามระดับเนาะ delete นะครับปุ่มนี้เอาไว้สำหรับในการดูจำนวนคนผู้เล่นในเซิร์ฟนะครับหรือแม้แต่ ไอ ดี ของเราเลขกระเป๋าของเรานะครับผม ถ้าหากว่า เราตายนะครับเราสลบอยู่นะครับ ตัว T เนี่ยเป็นการเด้งศพนะครับ ตัว E เนี่ยเพื่อเกิดนะฮะกดทีเดียวนะฮะ มันจะเกิดให้เรานะครับเมื่อไหร่ที่เราอยู่ที่ AirDrop นะครับให้เรากดค้างเอาไว้นะ X เนี่ย นะฮะ เป็นการ Cancel ทุกอย่างเลยนะไม่เป็นเป็นการชุบต่างๆหรือแม้แต่กดใช้ emote นะครับ ตัวนี้เป็นการ Cancel นะครับสำหรับตัว X X X นะฮะ Shift H นะครับเป็นการสไลด์นั่นเองนะฮะ และคำสั่งและ key control ต่างๆนะครับอีกนะในเรื่องของการ ที พี นะฮะ ที่จะวาร์ปไปที่อื่นนะครับ เราสามารถทำได้ก็คือว่ากด F8 แล้วพิมพ์คำสั่ง หรือ จะเป็นการกด Page Down นะครับ แล้วก็พิมพ์ slash นะฮะ ที พี เพื่อว่าไปต่างๆไปที่อื่นนะฮะ หรือแม้แต่เป็นการ ซื้อของในร้านค้าก็จะเป็น slash shop นะครับถ้าหากว่าเราต้องการเปลี่ยน skin ของตัวเองนะฮะหน้าตานะก็ slash skin นะฮะหรือเราต้องการค้นหาหรือว่าประกาศใน Twitter ประมาณนั้นนะฮะในการแชทต่างๆนะ เราก็ slash แล้วก็แชทแล้วก็เว้นวรรคสักนิดหนึ่งนะเว้นวรรคนะ กด space bar นะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความแล้วก็ enter นะครับผม และนี่ทั้งหมดทั้งมวลนะเป็นปุ่ม control ปุ่มคำสั่งต่างๆในการใช้งาน ในเซิร์ฟ Family Training ทั้งหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาที่พี่ลงนั่นเองนะครับผมเอาล่ะต้องขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบ จนถึงตอนนี้ขอบคุณมากๆครับ